เดี๋ยวทำความสะอาดร้านเสร็จ เราจะได้แต่งตัวออกไปเจออันกับบอลเขา
เธอจะไปทำไม สองคนนั้นเป็นลูกคุณหนู ใครจะไปแคร์ว่าเธอจะไปหรือไม่ไป
แคซี่ มิตรภาพของเราอ่ะมันมีค่ามากเลยนะ
มิตรภาพ มิตรภาพของเพื่อนเธอมีค่าเท่าไหร่กันเชียว มันซื้อข้าวได้ไหม หมาวัดอย่างพวกเรา อย่าคิดไปเทียบกับดอกฟ้าเลย
อืมเธอขับรถแบบนี้มารับฉันเนี่ยนะ กระจอกมากเลยอะ
อ่อน ฉันมารับแกก็บุญแค่ไหนล่ะ ยังจะมาว่ารถฉันอีก แล้วรถแกล่ะ ทำไมไม่ขับมาเอง ให้ฉันมารับทำไม
แหมเธอนี่แซวนิดแซวหน่อยไม่ได้เลยนะ
ก็เธอแซวฉันแรงไปนี่
เออนะเธอก็รู้นี่ว่าฉันมันปากร้ายอะ เออ แล้วดาวล่ะยังมาไม่ถึงอีกเหรอ
เออ ก็ว่าอยู่ แต่ฉันบอกเขาแล้วนะ ว่าให้มารอกันตรงนี้
เอ๊ะทำไมถึงเบี้ยวนัดแบบนี้ล่ะ ปกติดาวไม่ใช่คนผิดนัดนี่ อ๋อฉันทักไลน์ไปดีกว่า
พี่ก๊อฟ เดี๋ยวพี่ไปเอาเสื้อผ้าที่ดาวซื้อมาใหม่เมื่ออาทิตย์ที่แล้วให้หน่อยนะ เดี๋ยวทำความสะอาดร้านเสร็จ เราจะได้แต่งตัวออกไปเจออันกับบอลเขา
เธอจะไปทำไม สองคนนั้นเป็นลูกคุณหนู ใครจะไปแคร์ว่าเธอจะไปหรือไม่ไป
แคซี่ พี่ไม่รู้หรอก สมัยเรียนอะดาวเป็นคนช่วยเรื่องเรียนสองคนนั้นนะ มิตรภาพของเราอะมันมีค่ามากเลยนะ
มิตรภาพ มิตรภาพของเพื่อนเธอมีค่าเท่าไหร่กันเชียว มันซื้อข้าวได้ไหม หมาวัดอย่างพวกเรา อย่าคิดไปเทียบกับดอกฟ้าเลย
เฮ้ย พี่
ดาว นี่เธออยู่ไหนแล้วเนี่ย ทำไมยังไม่มาสักที ฉันกับอันรอเธอนานแล้วนะ
ออน ดาวเขากำลังทำงานอยู่ ดอกฟ้าอย่างพวกเธอไปเที่ยวกันเถอะ มาวัดอย่างพวกเราไม่เหมาะที่ไปด้วยหรอก
แก
ออน ดาวเขากำลังทำงานอยู่ ดอกฟ้าอย่างพวกเธอไปเที่ยวกันเถอะ มาวัดอย่างพวกเราไม่เหมาะที่ไปด้วยหรอก
โอ๊ย นี่ฉันอุตส่าห์จองโต๊ะราคาเป็นหมื่นมาเป็นอาทิตย์เลยนะ จู่ๆมาบอกว่าไม่มาแบบนี้เนี่ยนะ
เพื่อให้เราได้มาเจอกัน ฉันอุตส่าห์เลื่อนนัดลูกค้าคนสำคัญไปสองคนเลยนะเนี่ย
เดี๋ยวฉันคุยกับแฟนดาวอีกทีละกัน พี่ก๊อฟ พวกเราสามคนนัดกันมาตั้งแต่สามเดือนที่แล้วแล้วนะ ถ้าวันนี้งานไม่ยุ่งอ่ะ พี่ก็ให้ดาวมาเที่ยวกับพวกเราเถอะ
ทั้งหมดเป็นสองร้อยยี่สิบบาทค่ะ
สองร้อยไม่ได้เหรอครับ
ลดไม่ได้ค่ะลูกค้า
ลดสักยี่สิบก็ไม่ได้เหรอครับ
ลดไม่ได้จริงๆค่ะ ราคานี้ทางร้านก็แทบจะไม่ได้กำไรแล้วนะคะ ลูกค้าเข้าใจหน่อยนะคะ
เออ สองร้อยยี่สิบก็สองร้อยยี่สิบ ไม่ลดก็ไม่ลด อ่ะเอาไป แล้วก็อาหารพวกเนี้ยเอาใส่ถุงให้ผมด้วย ผมจะเอากลับบ้าน
อ่อน ฉันจะบอกอะไรให้นะ คนอย่างฉันเนี่ย นอกจากรอหนุ่มหล่อแล้ว ฉันก็ไม่เคยรอใครเลยนะ แกเลิกเล่นเกมสักทีได้ไหม ช่วยฉันหาวิธีหน่อยสิ
เออนาแกจะทำอะไรต่อก็ทำไปเลย เดี๋ยวฉันเล่นเกมรอไปก่อน
นี่แกโตจนหมาเลียตูดไม่ถึงอยู่ละ ยังจะมาเล่นเกมเหมือนเด็กอยู่ได้
เออ ไม่เล่นแล้วก็ได้ ไปเราไปกัน
อัน ออน เธอสองคนมาได้ไงเนี่ย
ก็แกไม่มาหาพวกฉัน พวกฉันก็เลยมาหาแกถึงที่เลยไง ว่าแต่ทำไมช่วงนี้แฟนแกคุมเข้มขนาดนี้เนี่ย
แฟนเขาดีเขาก็เลยคุมเข้ม เธออะสมควรหาแฟนดีๆแบบดาวเขาสักคนนะ ที่คบมาแต่ละคนอะไม่ได้เรื่องเลย สวยแต่รูปจูบไม่หอม
อ่อน เราสองคนมาด้วยกันนะ แกจะมาจิกกัดฉันทำไมเนี่ย ว่าแต่ไอเรื่องที่เรานัดเจอกัน ฉันนัดมาตั้งแต่สามเดือนที่แล้วล่ะ ทำไมแกถึงไม่ไป
หรือว่าแกกลัวเราสองคนมอมเหล้าเลยไม่กล้าไปเจอ
เนี่ย พวกฉันมารับแล้วนี่ไง ไปไปกันเถอะ
เออ ฉันยังไปไม่ได้หรอก งานที่ร้านยังไม่เสร็จเลยอะ
ออน มีไร ฉันว่าเรามาช่วยกันทำอะไรให้มันเสร็จๆไปเลยดีกว่า เราจะได้ไปเที่ยวกัน ไป เราไปช่วยกันเก็บโต๊ะทางนู้นกัน